จากสถานการณ์คลื่นลมแรงที่เกิดขึ้นในอ่าวไทยโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรือขนาดใหญ่อับปางแล้วนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับ เวลา 11 นาฬิกาครับ ชาวตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เข้าแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ว่าพบเรือสินค้าส่งสัญญาณพลุแดงขอความช่วยเหลือบริเวณหน้าหาดอ่าวภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประสานขอการช่วยเหลือจากศรชลภาค 2 พลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผอ.ศรชลภาค 2 ก็ได้มอบหมายให้กับนาวาเอกณัฐพลสินพูลผลนะครับ รองผอ.ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีบูรณาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุกับปภ.จังหวัด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไชยา อาสาสมัครและกู้ภัยไชยา เพื่อให้การช่วยเหลือลูกเรือดังกล่าว ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้รับแจ้งว่าลูกเรือทั้งหมดจำนวน 9 คน ได้ลงเรือช่วยชีวิตและขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยแล้ว โดยอาสาสมัครและกู้ภัยไชยาได้ให้ความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย และได้แจ้งเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีกำหนดตำบลที่เรืออับปางและออกประกาศให้ระมัดระวังการเดินเรือ และงดใช้เรือในระบบทะเบียนเรือเรียบร้อย สำหรับเรือดังกล่าวครับมีชื่อว่าสันทัดสมุทร 2 ทะเบียน 550001475 ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุ 20 เมษายน 2566 ประเภทเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขต ประเภทการใช้บรรทุกตู้สินค้า บรรจุไม้ยางพาราจำนวน 36 ตู้ และลูกเรือ 9 คน เดินทางออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา เวลา 6:44 นาทีมุ่งหน้าท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือกรุงเทพ แต่มาอับปางบริเวณทะเลอ่าวไทยอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียก่อนครับ
ดีที่ว่าไม่ห่างฝั่งเท่าไหร่นะครับ สันทัดสมุทร2นะครับเจอคลื่น4 เมตรเข้าไปนี่ไม่สันทัดเลยนะครับ
ครับผม